ญาติโยมทั้งหลาย <coughs> หลวงตาว่าเนี่ย ชีวิตของพวกเฮาเกิดมาสู่โลกมนุษย์ มีโอกาส บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล หลวงตาว่าเป็นชีวิตที่มีคุณมีค่า เป็นชีวิต ที่ควรแก่การยกย่องสรรเสริญ เป็นชีวิตที่ บ่ไร้ค่า เพราะอีหยัง จังว่าหลวงตาเว้าบ่เศร้าเว้าบ่อยๆเว้าเรื่อยๆโลกมนุษย์ของเฮาเนี่ย เป็นสถานที่ที่ชาวโลกเบิดโลก ที่กามภพรูปภพอรูปภพก็ตาม ในวัฏสงสารทั้งเบิดเนี่ย อบายภูมิมีสี่นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน คันผู้ใดมาจาก สัตว์นรกก็ตามเปรตก็ตามอสุรกายก็ตามสัตว์เดรัจฉานก็ตาม คันพ้นจากอบายภูมิมาคือกันกับคนออกจากคุกใหม่ๆบ่ทันได้ออกจากคุกซ้ำแต่ว่า เพิ่นให้โอกาส ก็เลยคุมประพฤติ เอิ้นว่าคุมประพฤติ ข้อนี้ฉันใด ถ้าผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์ เพราะว่าโลกมนุษย์เป็นโลกแห่ง ผู้มีใจสูง แต่ว่าเฮาเห็นมีเบิดสุประเภท เว้ายากสอนยากกันหลายหลาย แม่นบ่ญาติโยม อย่าดื้อล่ะมันก็ดื้อ อย่ากินเหล้าข่อยมักมันก็ว่าจังสิ อย่าสูบยา ข่อยมัก ว่าหูจังใดมันก็บ่จัก หลังเทื่อก็บ้าบ้าบอบอบางเทื่อก็บ้าปั๊มเป๋อเป๋อบางเทื่อก็พิกลพิการบางเทื่อก็อีหยังต่างๆที่เฮาเห็นทั้งเบิดเนี่ย อันนี้คุ้มประพฤติของโลกมนุษย์ น่าคิดบ่ ต้องศึกษาเด้ เป็นหยังเขาจังเป็นจังซี่ เพราะว่าคุ้มประพฤติของวัฏฏะสงสาร จังสินะ ก่อนที่ได้มาเป็นมนุษย์สมบูรณ์นั้นต้องเป็นจังซี่ซะก่อน บ่ว่าผู้ใดเบิดโลกคือกันเบิด ชาติใดภาษาใดก็ตาม ในโลกมนุษย์ของเฮาเนี่ย คันสมว่ามาสู่โลกมนุษย์เลยมาคุ้มประพฤติเรียบร้อยแล้วก็จากนั้นมาก็จะค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น สร้างบุญสร้างกุศลไว้เจ้าเล็กเจ้าน้อยก็ดีมากมายก็เจ้าน้อยก็ดีก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ บัดนี้ก็เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบ จังสินะ <coughs> โลกมนุษย์ของเฮานะ แต่ว่าเบิ่งแล้วมันเป็นตะเบิ่งอีหลี บัดนี้คันเฮาสิสรุปสั้นๆอีกก็ดี มนุษย์โลกของเฮานี่หั่น คันพิจารณาเบิ่งตามหลักอีหลีแล้วนั้น พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ก็มาบำเพ็ญบารมีอยู่โลกมนุษย์นี่เบิด สามารถที่ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาชีวิตของตัวเองให้เจริญขึ้นได้มนุษย์เท่านี่ บ่คือภพภูมิอื่น คันภพภูมิที่สูงกว่าโลกมนุษย์เป็นแนวใดคือสวรรค์จังซี่ ไปเสวยบุญซื่อๆใด ถามว่าเพิ่นมีความสุขหลายบ่หลายอีหลี ความทุกข์บ่เกือบบ่มีเลย เทวดานั่นอยู่สวรรค์ เสวยสุขโดยส่วนเดียว แต่ว่าบ่ได้สร้างบุญหยังใด บัดหาวิสาเทวดาเบิดอายุหายวับ บ่มีซากศพ สบายปานนั้นได้อยู่เทวดานั่น เพราะฉะนั้นผู้ที่ไปสู่ภพภูมิของเทวดาเพื่อไปเสวยบุญ แต่ว่ามนุษย์ของเฮานี่บ่แม่นบ่แม่นเสวยบุญมาสร้างบารมีธรรม เห็นบ่ อย่างเฮาให้ทานนี่ใส่บาตรจังซี่ ถวายนั่นถวายนี่แม่นเบิด หรือเฮาบริจาคให้ผู้นั้นให้ผู้นี้อย่างต่างๆก็สร้าง เป็นต้นอันนี้ทานมัย อันนี้เป็นบารมีธรรมได้นี่ จะว่านิพพานะปัจจโยโหตุทุกครั้งที่เราให้ทาน เฮาจะบริจาคเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองก็ตามอีหยังต่างๆก็สร้าง ถวายบำรุงบวรพุทธศาสนาเฮาก็ตาม หรือให้ญาติพี่น้องเฮาก็นึกในใจนิพพานะปโยโหติเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ด้วยน้ำจิตน้ำใจจังซี่นะ <coughs> มนุษย์โลกของเฮานี่สมควร จึงเป็นบารมีธรรม บารมีธรรมตัวนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ บุคคลผู้บำเพ็ญแล้ว บ่ลำบาก จากมนุษย์ก็ไปสวรรค์ได้ จากสวรรค์มามนุษย์ สมบัติในโลกมนุษย์ก็เกิดขึ้นรอเกิดขึ้นรอคอยบุคคลผู้ให้ทานมาดี เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาหยังมานำใด เบิดโลกนี่บ่มีผู้ใดเอาหยังมา สมบัติโลกมนุษย์นี่ผู้ใดสิได้ใช้มากน้อยหลายปานใดขึ้นอยู่ที่บุญให้ทานนี่ใด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เพิ่นจึงสอนไว้ ให้พวกเฮาทั้งหลายตลอดชาวโลกเข้าใจในชีวิต นอกจากนั้นเฮาสมาทานศีลรักษาศีลเป็นศีลไมเนี่ย อันนี้เป็นบารมีได้นี่ อุโบสถศีลก็เป็นบารมีธรรม ศีลห้าก็เป็นบารมีธรรม และนอกจากนั้นบางครั้งบางคราวบางโอกาสงดเว้นจากกาม อย่างพระเจ้าพระสงฆ์บวชมาแม่เณรบวชมาแม่ชีบวชมา งดเว้นจากกามหรือญาติโยมวันอุโบสถ งดเว้นจากกามก็เป็นเนกขัมมะบารมี หรือบางคนก็งดเว้นตลอดชีวิตแม้เป็นญาติเป็นโยมก็งดเว้นตลอดชีวิตก็เป็นเนกขัมมะบารมีจังสินะ ผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์ขั้นเข้าใจจังสี่ได้บำเพ็ญบารมีจังสี่นี่โว้ย สมบูรณ์อีหลีหลวงตาว่า นอกจากนั้นอีก ที่เฮาศึกษาตั้งแต่ อนุบาลมาปหนึ่งปสองฮอดปหกมัธยม อุดมศึกษา ตามลำดับ ปัญญาบารมีเลยนี่ เห็นบ่ เฮาศึกษาธรรมฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังพ่อแม่บอกสอน ฟังครูบาอาจารย์บอกสอนอย่างต่างๆพระเจ้าพระสงฆ์แสดงธรรมเว้าธรรมะอันนั้นอันนี้ เฮาตั้งใจฟัง เป็นบารมี พระเนรปัญญาบารมี เห็นบ่ พระพุทธเจ้าเพิ่นบำเพ็ญจังสิได้เพิ่นมาสู่โลกมนุษย์นั่น และนอกจากนั้นบัดนี้สร้างคุณงามความดีทั้งเบิด ใส่ความภาคเพียรพยายาม แม้สิยากสำใด ก็อดก็ทนสร้าง คือกันกับเฮาอยู่น้ำกันก็ดูแลกัน ใส่ความภาคเพียรพยายาม เบิ่งแย่งลูกเบิ่งแย่งหลานเบิ่งแย่งสามีภรรยา บุตรธิดาตลอดทั้งญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นต้น ใส่ความภาคเพียรแนวใด ก็สร้าง เป็นวิริยะบารมีทั้งหมดเลย เห็นบ่ เพิ่นอิ่มเบิดแล้วเอาเลยเนาะ หลวงตาว่าสิเว้าจักหน่อยว่าซั่น คันเว้าเรื่องบารมีนี่โอ้มันอิ่มใจอีหลีหลวงตาว่า คันผู้ใดเข้าใจแล้วก็เฮ็ดหยังต่างๆมันเป็นบารมีก็นึกในใจนิพพานะประโยโหตุ บุญมันสิได้สี่บุญตลอด คันผู้ใดบำเพ็ญสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วในที่สุด เนาะ วีซ่าเบิดอายุ ไปดีไปดี ก่อนไปก็สะเวินสะเวินพอนึกถึงบุญแล้วมันปลื้มใจเอิบอิ่มใจแช่มชื่นเบิกบานใจ คันนึกถึงบุญ เพื่อนกับพ่อกันเฮา สร้างวัดสร้างว่ามานี่แหละเป็นต้น คันนึกพ่อบุญที่เฮาสร้างอิ่มใจ วันนี้เฮากับพ่อกันสร้างตึกสงอาพาธบัดนี้ บริจาคคนละสิบบาทเก้าบาทคนละร้อยบาทสองร้อยบาทเป็นต้น สร้างร่วมกันนึกย้ำใดมันก็อิ่มใจ หลวงตาเบิ่งก็ไปแต่อิ่มใจอยู่มันแน่นหนาถาวรนี่ดี ตึกสงอาพาธ คันแม่นแล้วเนี่ยคือสิขักเติบอยู่เจ้าบอกว่าดี บ่ทันได้เฮ็ดซ้ำเฮ็ดตึกสงอาพาธใหม่มาให้แน่ว่าซั่นบ่แม่นทรงนี่ใด คนละเรื่องกันใด นี่ยันยงนี่เพิ่นเฮ็ดคอมโพสิตให้ กับลูกน้องเพิ่น จังสินะเฮ็ดร่วมกันหลวงตาว่าคันนึกยามใดมันอิ่มใจยามนั้นจังสินะเพราะฉะนั้นมื้อนี้เนาะ หลวงตาเว้าเสียงหลานพระน้อยมากะ สมควรแก่เวลาเนาะมีโอกาสจะค่อยเว้าต่อส่วนรายละเอียดเรื่องบารมีธรรมนั้น โอ้ย เฮาต้องสร้างไปฮอดไส บรรลุเป็นพระอรหันต์จังสิจบ คันบ่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นี่บารมีนี่ต้องสร้างไปเรื่อยๆมันสิค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเมื่อสมบูรณ์เมื่อใด ชีวิตของเฮาที่เวียนว่ายแต่เกิดก็จบลง เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาปรารภมาเนาะ ก็สมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี เราเป็นบุคคลผู้มีบุญเกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนามีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาบำรุง บิดามารดาสร้างบารมีเป็นต้นหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิน้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่สวรรคตไปแล้ว ตลอดทั้งน้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว